ริโชคทำเก้าอี้หินแบบนี้มีตัวเดียวในโลกไม่ซ้ำใคร เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะทำให้ดู ผมจะทำเก้าอี้นะ ทำเก้าอี้ ก็คือตอนนี้ เดี๋ยวจะเทปูนลงไปแล้ว อย่างที่บอกนะ มีตัวพุกแล้วก็น็อตนะครับ3ตัวหรือจะมากกว่านี้ก็ได้เพื่อให้ยึดปูนนะ ก่อนที่จะ ทำการ เทปูนก็ ทำพื้นผิวของกระเบื้อง ให้เปียกก่อนเพื่อให้มัน ปูนจับตัวแน่นนะครับอย่าให้มันแห้งเพราะว่าเดี๋ยว น้ำปูนมันจะระเหยนะ ดูนะครับดู นะ ก็ผมก็จะทำที่นั่งนะครับทำที่นั่ง น็อตเมื่อกี้ก็คือให้มันยึดติดนะครับผมให้มันยึดติด ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ เสริมพื้นนะครับผม เสริมพื้น ทำที่นั่ง นะ ทำที่นั่ง ก็หลังจากผสมปูนจนมันเริ่มหมาดๆแต่อันนี้ก็เหลวๆบ้างแต่ว่ามันจับตัวแล้ว เราก็ ปรับระดับให้มันได้ความเรียบเพื่อจะวางปูน นะครับผม วางปูนไปในตรงข้างบนนะ รอบๆก็เดี๋ยวค่อยโปะค่อยแต่งปูนให้มันพื้นเต็มๆนะ ก็ช่องริโชคนะครับ กำลังทำเก้าอี้นะ เก้าอี้ นะ ทีนี้ก็ วาง เลือกด้านนะครับผมที่เราชอบนะ นั่นก็ผมก็ วาง ปูนชั้นบนเรียบร้อยแล้ว เลือกด้านที่เราคิดว่าสวย ก็ลองดูแล้วกันว่า เราจะวางด้านไหนออกมาด้านนอก หรือด้านใน เดี๋ยวผมลองคิดดูแป๊บนึงนะ ผมก็ด้านนี้ นะครับวางอย่างนี้ ให้ด้านมีรอยเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยมันจะทำให้น่านั่งนะ ถ้าด้านนี้ อยู่ด้านนอกผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นตรงก้นที่นั่งจะสวยกว่า ด้านนี้ดีกว่า ก็ จะปรับระดับ ให้ดูดี ให้สมดุลนะครับผม ให้สมดุลแล้วก็เดี๋ยวผมขอยืนเล็งดูหน่อย มองทางด้านซ้ายด้านขวาว่า เราจะขยับประมาณไหน ประมาณไหนดี ผมคิดว่าอยู่ประมาณนี้ หรือจะขยับเข้ามาหน่อยลองดู อย่างนี้ อย่างนี้ก็เข้าท่าดีนะ พอคิดว่าได้ระดับแล้วเราก็ ปูนลงไปให้มัน แน่นๆด้วยการเคาะนะครับเคาะด้านบนนะ นี่นะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวด้านล่างอ่ะผมจะอัดปูนให้มัน เสริมฐานรอบๆขึ้นมาให้มันเต็มๆ ประมาณนี้นะครับผม ไปดูด้วยกันดูใกล้ๆ นี่นะ ก็เดี๋ยวผมจะอัดปูนวับ รับมันขึ้นมาข้างบน ตอนนี้ก็ รอมันแห้งหน่อยนึง นะ ตอนนี้บางส่วนมันเหมือนย้อยลงใช่ไหมเดี๋ยวเราอัดปูนเข้าไปนะ อัดปูนเข้าไปรอตรงนี้แห้งก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปผสมปูนมาอีก1กระป๋องนะครับผม เนี่ยก็ดูว่า โอเค ระดับเข้ามาวางระดับได้ไหม นี่ก็เดี๋ยวก็จะเป็นที่นั่งสวยๆนะครับผม ทำไม่ยากนะทำไม่ยาก นะ อ่ะ โอเคก็ไม่ต้องถึงกับ วัดระดับน้ำอะไรอะนะ ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมไปผสมปูนก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูตอนสุดท้ายว่าเป็นเช่นใดอย่างนี้ก็ จะเป็นที่นั่งได้เป็นเก้าอี้เป็นที่วาง สมมุติว่านั่งเล่นตรงนี้ วางอะไรได้ วางหมายถึงว่าวางแก้วน้ำวางอะไรได้นั่งนี่หันหน้าไปทางนี้ สองคนนั่งคุยกันได้นะครับ ก็กระจุมกระจิ๋มน่ารักน่ารัก ในใต้โรงรถนะครับผม นะเดี๋ยวเอาเศษ กระเบื้องพวกนี้ปะรอบๆใต้กระเบื้องอันนี้นะครับ หลังจากที่ผมแปะปูนไปรอบหนึ่งแล้วอันนี้ก็เสริมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ผมก็กำลังเลือกกระเบื้องนะ ก็ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆจะเสร็จแล้วรอให้ปูน แห้งลงอีกหน่อยมันจะยึดติดแล้วเดี๋ยวจะ ตัก เนี่ย นะครับผม เอาปูนใส่ด้านหลังแล้วก็โป๊ะเข้าไปนะ โป๊ะเข้าไปจับวางเข้าไปเลย นะครับเพื่อให้มัน ติดอยู่กับด้านนี้นะก็ต้องดูด้วยว่า ลายของกระเบื้องเนี่ยเราเลือกด้านไหนนะครับผม อ่ะเดี๋ยว จะให้ดูว่าจะเป็นเช่นใดนะครับ ก็เลือกกระเบื้องได้หมดแล้วใน4ด้านเนี่ยแล้วก็มีเศษมาด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้ว ก็จะมาชื่นชมดูผลงานกันว่าที่นั่งเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายทำระหว่างทำให้ดูด้วยนะ คิดว่าน่าจะโปะได้แล้วนะครับผม มา เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะว่า เป็นเช่นไรนะเป็นเช่นใด นี่ผมก็เลือก แนวปูนแนวอะไรไว้ละ ถ้าตรงไหนหล่น ปูนหล่นหรือปูนอะไรก็เราต้องกะระยะนะว่า ปูนของเราเนี่ย มันจะมีถึงประมาณไหนยังไง ตอนนี้ก็เทียบดูระดับ ค่อยๆอัดปูนเข้าไป นะนี่ มันล้นไม่เป็นไรเพราะว่า เราจะ อัดปูนให้มันแน่นๆ จริงๆต้องมีตะปูตอกรองข้างล่างนิดนึง เพราะว่ามันยัง ไม่เซ็ตตัวดีนะ มันยังไม่เซ็ตตัวดีปูนยังเหลวๆอยู่ เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาค้ำรองข้างล่างก่อนเนี่ยไม่ให้มันหล่น ไม่ให้มันตกลงไป นะ รอแป๊บหนึ่ง โอเคได้แล้ว ได้ตัวค้ำยันแล้ว ก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวพอปูนมันใกล้ๆแห้งเดี๋ยวตอกมันอีกทีนึง ที่ผม ทำมาตั้งแต่เช้านะครับผมก็ตอนนี้ยุงเริ่มมาแล้ว นี่นะ ก็เป็นผลงาน โต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะมันจะเป็นทั้งโต๊ะก็ได้นะโต๊ะเล็กๆแล้วก็เก้าอี้นะน่าจะเป็นเก้าอี้มากกว่า นะครับที่ ตั้งใจทำตั้งแต่เช้าเนี่ย ก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มันเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเช็ดนะครับด้วยฟองน้ำนะพอดี ฟองน้ำอันใหญ่ไม่รู้หายไปไหนเช็ดให้มันสะอาดแล้วก็รอจุดที่ค้ำยันไม่ให้กระเบื้องมันหล่นลงมาเนี่ยมันแห้งและถึงจะปาดเก็บปูนข้างล่างนะครับงานยากของผมก็คือผมไม่มีตะปูคอนกรีตนะ ไม่งั้นก็ตอกยึดกระเบื้องไว้พอแห้งก็ถอนออกแล้วก็ ไม่ต้องมาเอาอะไรค้ำยันซึ่งมันยากกว่าตะปูคอนกรีตนะตะปูไม้ตอกไม่ลงนะเพราะว่า ไอ หินข้างล่างเนี่ยมันแข็งมากเลยนะครับผมมันงอครับมันงอ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างที่ รอปูนข้างล่างข้างๆแห้งนะ ผมก็จะมา เช็ด ส่วนที่ ติดปูนออกไป นี่ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเขาสร้างบ้าน เขาเหลือ ไม่ใช้เขาก็ใจดีให้มา ก็ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ผู้ให้ได้บุญผู้รับก็ได้ใช้งาน นะครับผม นี่ อิฐก้อนนี้ก็อยู่ในที่เพื่อนบ้านซึ่งเกะกะสวนลำไย ก็ไปช่วยเขาทุบออกมา เขาจะได้ปลูกต้นไม้สบายๆนะ นี่ ส่วนกระเบื้องนี้ก็เหลือตั้งแต่ทำ ในบ้านทำห้องน้ำนะครับผม นี่ แล้วก็ นี่ ตรงไหนปูนแข็งขัดไม่ออกเดี๋ยวค่อยใช้ อะไรแข็งๆมาขูดออก ตอนนี้ก็ ปัดในส่วนที่ สวยไหม ภูมิใจนำเสนอ มันจะได้น่านั่งขึ้นนะ ก็คิดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าจะทำอย่างเงี้ยแหละนะ ตั้งแต่ไปเอาก้อนหินมาแล้ว นะครับนี่ เห็นไหมโอ้ ตัวเดียวในโลก มีตัวเดียวในโลก ก่อนที่จะมืดนะ ผมก็ เช็ดก่อน ขูดปูนออกไป นี่ สวยไหม เป็น กระเบื้องหินอ่อน ลายปูน ไม่ใช่ลายก้อนหินพูดผิดขออภัย ทำนานนะเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างอาชีพผมช่างสมัครเล่น <laughs> แล้วก็ จะบอกว่าการผสมปูนการอะไรเขาก็มีเทคนิคของเขาแหละช่างปูนนะ เขาจะมีเทคนิคเขา ผมก็ จะเรียกว่าช่างอะไรดี เขาช่างปูนช่างก่อช่างฉาบ ผมก็ แต่ไม่ใช่ช่างช่วยนะเพราะว่าเวลาผมทำงานเนี่ย ผมจะทำสุดฝีมือแล้วก็ ตั้งใจทำให้ละเอียดที่สุดเพราะว่า มันจะอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ เห็นทีไรก็มีความสุขตลอดทุกครั้ง นะครับ เห็นไหม สวยไหม บางส่วนก็ ใช้นิ้วปาดเรียบเนียนไปเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่ เสร็จแล้วตรงนี้ ต่อไป ด้านต่อไป ก็เป็นในสวนผมเองนะ สวนเล็กๆนี่ เดี๋ยวพอ ข้างล่างค้ำยันแข็งก็เสร็จพอดี ปาดปูนนิดหน่อยแต่ว่าตรงนี้ก็คือหลักการก็คือว่า อย่าให้มันแห้งไม่งั้นคุณจะเช็ดไม่ออก สมมุติข้ามวันเนี้ย เป็นเรื่องแล้วต้องเช็ดตอนมันหมาดๆนะ แล้วก็ เช็ดเบาๆอย่าเช็ดแรงมากไม่งั้นปูนก็ อาจจะหลุดเยอะไปนะ โดยเฉพาะรอยต่อของกระเบื้อง แต่ละแผ่น นี่ สวยมากสวยมาก ออกแล้ว เอาคำยันออกแล้ว ปูนเริ่มแข็งแล้ว ฟึบ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลัง นี่นะ ด้านหลังด้านหลัง ก็ เช็ดหน่อยนึงก็ต้องล้างปูนออกเพราะว่า ปูนมัน จะทำให้เป็นรอยปูนนะ ส่วนตรงนี้ก็ เช็ดเบาๆให้เห็นรอยหิน อย่าให้ปูนหลุดมากเกิน เพราะถ้าปูนหลุดมากเกินก็ไม่ดี นะครับ เมื่อกี้ผมเช็ดผิดจุดแล้ว นี่ก้อนหินอยู่นี้ ลายหินอยู่นี้เล็กๆโชว์ลายหิน นี่นะ หมุน เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ เก็บงานข้างล่างพวกนี้ เอาค้ำยันออกนะครับนี่ ถ้าไม่ยันไว้ตอนแรกนะกระเบื้องมันจะหลุดลงมาเพราะมันหนักนะมันหนัก นี่ผมก็ยันอันเล็กๆไว้ แต่ก็งานพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ นี่น่านั่งไหม ก็ว่างๆก็ทำ แต่งสวนให้ ดูสวยแจ่มเห็นไหม ให้ดูสวยแจ่มได้เห็นไหมครับผม รู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับนี่เก้าอี้หนึ่งเดียวในโลกเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มานั่งเล่นนะเผื่อมานั่งเล่นกีตาร์นั่งเล่นดนตรีถ่ายทำคลิป YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ นี่นะให้ดูนะ เป็นเก้าอี้กลมๆนะครับซึ่งผมมาเทปูนข้างบนแล้วก็ คือเจาะน็อตฝังพุกข้างบน3จุดแล้วก็ เทปูนแล้วก็วางกระเบื้อง ทางข้างบนและข้างๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมต่างๆให้ทุกคนได้ดูนะทำตั้งแต่ ประมาณเที่ยงกว่าๆหรือบ่าย จนเนี่ยเพิ่งจะเสร็จคือ ผมผสมปูนแล้วมันอาจจะแฉะไปนิดเพราะว่า ไม่ถ้าเกิดไม่แฉะเนี่ยมันจะเหนื่อยเพราะว่าเราไม่ได้ ผสมในกระบะใหญ่ คือผสมในกระป๋องนะครับผม แล้วก็ ค่อยๆทำอันนี้ก็ใช้ปูนไปประมาณสัก น่าจะอยู่ราวๆ4กระป๋องนะ4กระป๋องปูนนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณไอ้นวลสปอนเซอร์ไม่ใช่ก็ใช่ด้วยเป็นไม่ใช่สปอนเซอร์เป็นผู้ที่มีจิตเมตตานะให้กระเบื้องนะบ้านลูกสาวนะที่เศษๆนะมาให้ผมก็ใช้เต็มที่แล้วนะครับ ได้บุญไปด้วยนะได้เยอะๆแล้วก็ผมก็มีความสุขมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่าเป็นเช่นไรนะครับผม นี่นะ เสร็จละ เป็นสวนของผมเล็กๆซึ่ง พื้นที่96ตารางวานะครับ ก็มีบ้านหลังนึงหลังที่อยู่แล้ว มีความสุขอันนี้นี่ ให้ดูนะ นี่เป็นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้รอปูนแห้ง นะครับนี่ น่านั่งไหม ก็ มีเก้าอี้อีกทีนึงนี่ตัวนี้ นะของขวัญจากธรรมชาติแล้วก็นี่ ถ้ามาสองคนนั่งคุยกันกินกาแฟกินน้ำกินโอวัลตินกินอะไรนั่งตรงนี้ได้นะครับและส่วนข้างบนก็นั่งได้ แล้วก็วางของอะไรได้นะ นี่ เป็นไอเดียที่นำเสนอนะคือก้อนนี้นะบอกว่าเหนื่อยมากเลยตอนสกัดหินสกัดประมาณ5วันนะครับ เหนื่อยสุดๆ แล้วก็มีทุบด้วยค้อนปอนนะ มันใหญ่กว่านี้2 เท่าได้ ก้อนเบอเริ่มเลย ผมก็ทุบเลย แล้วก็เอาเศษมา เขาเรียกว่าอะไร เอาเศษมา เททำพื้นนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะ มันหนักนะ ผมขนคนเดียวไม่ไหว มีเด็กๆ แถวหมู่บ้านกังหงใต้เนี่ย บ้านเป้าเนี่ย มาช่วยกัน ขน พอดีเขาเดินไปตกปลา นี่ เห็นไหม แล้วก็ อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้ นี่ นะ แต่เดี๋ยวต้องเช็ดปูนข้างล่าง ออกอีกนิดหนึ่ง นะครับ มันเปื้อนปูนหน่อยหนึ่ง นะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม ช่องริโชค อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะ ก็เป็นไอเดียทำเก้าอี้ตกแต่งสวนนะครับ สวัสดีครับ ผมเป็นคนที่ถ้างานค้างๆนะ นอนหลับไม่เป็นสุข นี่ เช็ดเลย เช็ดให้เรียบร้อย เช็ดปูน เรียกว่าทำงานไม่ค้าง นกบินกลับรังแล้ว เรียบร้อย มาดูอีกทีหนึ่ง นั่นสวยไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเก้าอี้ที่ ภูมิใจนำเสนอริโชคฝีมือผมเองนะครับผม ช่างสมัครเล่นนะ